สวัสดีครับ วันนี้ Gadget Play จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เป็นตัว Monster นะครับ Beats by Dr. Dre นะครับ รุ่น solo แล้วก็ตัวนี้จะมี Control Talk มาด้วยนะครับ แพ็กเกจของทาง Monster นี่จะทำมาดีมากครับ แข็งแรงแล้วก็ทำมาอย่างหรูเลยครับ ตรงกล่องข้างๆก็จะบอกตัวสเปคนะครับ แล้วก็มีวิธีใช้ Control Talk นะครับว่ากดปุ่มอะไรแล้วมันจะทำอะไร อันนี้ก็มีปุ่มเปิดเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มข้ามเพลงแล้วก็กด forward กับ backward นะครับ แล้วก็มี play pause แล้วก็เป็นปุ่มที่ไว้รับโทรศัพท์ได้ด้วย ก็เป็นตัวที่มีไมโครโฟนอยู่ด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีบอกฟีเจอร์ของตัว อันนี้ที่เราจะมาแกะให้ดูเป็นตัวสีขาวนะครับ ด้านฝั่งนี้มีรูป Dr. Dre อยู่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ กล่องนี้เป็นกล่องกระดาษแข็งนะครับ อย่างดี หนามาก แล้วก็ตรงนี้มีที่ดึงครับ ก็ดึงขึ้นมาได้เลย นี่ครับ ก็จะพบกับโลโก้ Monster อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็กล่องเป็นสีขาวล้วนครับข้างใน ที่เปิดจะเป็นตรงนี้ครับ ดึงเป็นสลักขึ้นมา นี่เป็นแม่เหล็กนะครับ กล่องจะทำมาดีมากๆ นี่ครับ มาดูข้างในกันดีกว่าก็เปิดมามี layout ที่วางไว้ก็คือหูฟังจะใส่ซองมานะครับ อยู่ทางด้านขวา แล้วด้านซ้าย มาดูด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายจะเป็น นี่ครับ นี่จะเป็นคล้ายๆแคตตาล็อกนะครับของซีรีส์ Dr. Dre แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ แล้วก็มีชุดทำความสะอาดหรือเป็นผ้านะครับที่ทำความสะอาดหูฟังมาให้ อันนี้ก็มีสายที่ให้มานะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้จะเป็นตัวที่ถอดสายเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่มี Control Talk อยู่นะครับ ก็สายสีแดงครับ ส่วนเรื่องสายอันนี้ของดีอยู่แล้วครับ ของ Monster เน้นเรื่องสายมาอยู่แล้ว มาดูที่ตัวหูฟังบ้าง ก็มีเป็นซองครับ ที่เป็นซองหุ้มฟองน้ำมา เปิดมาก็เจอหูฟังมาอยู่ข้างใน ตัวนี้เป็นรุ่นที่พับได้นะครับ เอาไว้สะดวกกับการเดินทาง ด้านในที่มีมาให้ ถุงด้านในก็จะเป็นแบบ มีที่ใส่ตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ อันนี้เป็นสายที่ไม่มี Control Talk มีมาให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ซองก็ดีครับ หนามาก แล้วก็มาดูที่หูฟังกัน อันนี้น้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่ครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็พับได้ ก็สกรีนลายมาชัดเจนครับ Material นี่ถือว่าทำมาดีมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกครับ มันจะล็อกได้ จะพับหรือว่าจะล็อกก็ได้ครับ สวยงามครับ เรียบๆก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับตัว Monster Beats Solo นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อฟังเองหรือเป็นของฝากก็ได้นะครับ เพราะตัวแพ็กเกจทำมาดีมากครับ ให้ใครไปแล้วเขาน่าจะประทับใจ วันนี้ก็ขอจบการแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ